จังหวัดตากถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติ ดินโคลนถล่ม และอุทกภัย ตามประกาศของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติในปีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จากสภาพฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก มีปริมาณน้ำฝนกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ติดต่อกันหลายวัน ในพื้นที่อำเภอแม่สอด โรงเรียนบ้านพระเดะ ซึ่งอยู่ใกล้เชิงเขา หมู่ที่สี่ ตำบลพระธาตุผาแดง เกิดเหตุดินภูเขาพังถล่มลงมา ทับโรงเรียนจากด้านหลัง ส่งผลให้อาคารหลังดังกล่าวเสียหายพังทั้งหลัง จากเหตุการณ์ดังกล่าว ประกอบกับสภาพอากาศในพื้นที่ ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง หน่วยคาดการณ์ว่าอาจเกิดเหตุอุทกภัย หรือน้ำป่าไหลหลากขึ้น ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกตาก จึงสั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วย และกองร้อยช่วยเหลือประชาชน ได้จัดเตรียมกำลัง พร้อมชูชีพ ยานพาหนะ และเครื่องมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ ให้พร้อมเข้าปฏิบัติการทันทีเมื่อมีคำสั่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หน่วยได้รับรายงานจากหน่วยในพื้นที่ว่า สภาพน้ำในแม่น้ำเมยขึ้นสูงมาก และไหลแรง อาจเกิดน้ำท่วม ผู้บังคับการจังหวัดพร้อมส่วนล่วงหน้าได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อประมาณสถานการณ์ และแนวทางการให้ความช่วยเหลือ เมื่อเดินทางถึงที่หมาย เหตุการณ์เริ่มรุนแรงขึ้น จึงได้ตัดสินใจให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทหารบกตาก จัดส่วนแยกเข้ามาในที่ตั้งชั่วคราว ที่วัดไทยวัฒนาราม เพื่ออำนวยการประสานงานและควบคุมการให้ความช่วยเหลือของกองร้อยช่วยเหลือประชาชน ครั้นเมื่อทุกส่วนเดินทางมาถึงบริเวณที่หมาย ก็เริ่มปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทันที ซึ่งในขณะนั้นทางจังหวัดตากก็ได้จัดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นที่อำเภอแม่สอด หน่วยจึงได้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน เหตุการณ์ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง น้ำท่วมสูงขึ้น และกินพื้นที่บริเวณกว้าง ราษฎรได้รับผลกระทบจำนวนมาก กระแสน้ำในแม่น้ำเมยไหลแรง เส้นทางเชื่อมต่อหมู่บ้านถูกตัดขาด รถไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ เรือท้องแบนและเรือยางมีความจำเป็นอย่างมาก หน่วยจึงได้รายงานเหตุการณ์และขอรับการสนับสนุนกำลังและยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สาม เรือท้องแบนและยานพาหนะจำนวนมากได้ถูกส่งเข้ามาในพื้นที่อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ สามารถช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนได้อย่างทันท่วงที ยานพาหนะขนาดใหญ่ของหน่วยทหารมีความสำคัญอย่างมากที่ช่วยอพยพประชาชนและขนย้ายสิ่งของจำเป็นออกจากพื้นที่ จากการประสานงานของหน่วยขึ้นตรง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทหารบกตาก กองกำลังนเรศวร หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่ หน่วยทหารพัฒนาเคลื่อนที่ที่สามสิบสาม และส่วนราชการในพื้นที่ ให้สามารถนำกำลังพล ยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม พลตรีพันศักดิ์จันด้ง รองผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สาม และคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมเพื่อประเมินสถานการณ์การช่วยเหลือประชาชนของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทหารบกตาก และร่วมแจกถุงยังชีพให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัย อีกทั้งในส่วนของพระบรมวงศานุวงศ์ทรงมีความห่วงใยจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ทรงจัดผู้แทนพระองค์มามอบสิ่งของช่วยเหลือราษฎรผู้ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สถานการณ์เริ่มดีขึ้น ระดับน้ำที่ท่วมเริ่มลดลง ยังมีฝนตกอยู่ในบางพื้นที่ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังคงเดินหน้าต่อไป เมื่อวันที่สองสิงหาคม ระดับน้ำลดลงสู่สภาวะปกติ การช่วยเหลือเป็นการเข้าฟื้นฟู พัฒนาทำความสะอาด ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ทั้งในตลาดริมเมย สะพานมิตรภาพ บ้านท่าอาจ และพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อวันที่สามสิงหาคม ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สาม พลโทปรีชา จันทร์โอชา ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทหารบกตาก โดยมีพลตรีสรายุทธรังสี ผู้บัญชาการศูนย์ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปสถานการณ์ พร้อมทั้งเดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพล ชุดปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน และโรงเรียนบ้านพระเดะที่ถล่มพังเสียหาย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทหารบกตาก สามารถให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที โดยไม่มีการสูญเสียของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ตลอดจนชีวิตของพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติแต่อย่างใด ผลจากการปฏิบัติงานสามารถทำให้จังหวัดตากและหน่วยที่เกี่ยวข้อง ทราบถึงขีดความสามารถของหน่วยทหารเป็นอย่างดี รวมถึงเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของหน่วยงานทหารต่อพี่น้องประชาชน ตามคำกล่าวของท่านผู้บัญชาการทหารบกว่าทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ของทหาร